ปลาไหลคือเก่าครับพี่น้อง หุ่นเดียวกันหมดเลยทั้งสามตัว เข็งครับ ปลาเข็ง ปลาเข็งแม่ปลาเข็งครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามากู้เบ็ดครับ ใส่ไว้มื้อวานครับ มื้อคืนก็มายามอยู่ดอกครับ แต่บ่ได้ถ่ายครับ ใส่เบ็ดปลาครั้งแรกของฤดูกาล บ่เว้าหลายยายห่างครับ ไปยามเบ็ดกันพี่น้อง ไปเบิ่งครับ มื้อคืนก็พอได้ป่นได้แจ่วอยู่ครับ หลังแรกครับ ทรงหมู่ๆครับ เบิ่งพี่น้อง ว่าสิอยู่บ่อยู่ ว่าสิปลาอิหยัง ลุ้นกันครับ อยู่อยู่ครับ อยู่อยู่ แต่ว่าปลาไหลครับผม ปลาไหลพร้อมงามนี่ครับ รุ่นนี้ เสียงปลากระสวบหลายอยู่เด้ครับ แต่ว่าปลาไหลมากินก่อนติครับ แต้มหนึ่งครับ แต้มแรก แหกหมานของเช้านี้ครับ ปลาไหลกับปากแข็งแข็ง ปลดยาก โอเคครับ ขออนุญาตเก็บใส่ถุงก่อนครับพี่น้อง โอเคครับ หนึ่งแต้ม ไปครับ ไปเบื้องหลังต่อไป ชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาไปนำครับ น้ำใหม่ปลาใหม่ครับ น้ำเพิ่งมา เพิ่งมีน้ำนี่นะครับ เมื่อกี้ก็แล้ง ปลาก็ใหม่อยู่ครับ โตบ่ทันใหญ่ปานใด ช่วงนี้ก็น้ำในหนองก็มีแล้วครับ น้ำไร่นาก็มีแล้ว ไปพี่น้อง กู้เบ็ดกันต่อครับผม สิพอได้ป่นได้แจ่วคือมื้อคืนบ่ครับ หลังนี้เป็นใด ใส่เลาะขอบหนองอะครับ โอ้ อยู่อยู่ครับ อยู่อยู่อยู่ แต่ว่าสิแม่นปลาหยังอยู่ครับ โอ้ ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง ปลาเข็งแม่ปลาเข็งครับ ปลาเข็งใหญ่เติบอยู่นี่ ถือว่าปลาเข็งตัวใหญ่ละ คันน้ำใหม่จั่งซี้ กำลังสิไข่บ่จักคือกันครับ โอ้ แต้มที่สองเป็นปลาเข็งพี่น้อง ตื่มกันครับ พอได้ป่นได้แจ่วไป สองแต้มแล้วครับ ไปครับ หลังต่อไป หลังนี้เป็นไง เงียบครับ หลังนี้บ่ถืกพี่น้อง ขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับ หลังนี้คงคืออีกครับ เป็นได คือสีคันเบ็ดหมู่เกี่ยว เบิ่งอาการผมว่าน่าสิเป็นปลาไหลนะ คันลักษณะนี้ เดี๋ยวลุ้นกันครับ แม่นอีหลีครับ ปลาไหลไซส์เก่าอะครับ ไซส์ตัวแรกอะ ไซส์เดียวกันน่ะ หุ่นเดียวกันจั่งใดก็บ่จักล่ะ ผมว่า ถือว่าไซส์งามอยู่ ส่ำนี้ครับ ปลาไหลแต้มที่สองแล้วครับนี่ ใครอยู่บ่กินเลิกปานใดครับ เก็บผลงานไปครับ ไปลุ้นหลังต่อไปเฮา ปลากระสวบดีอยู่เด้อครับ เสียงในป่าเขาซุบซับซุบซับอยู่ แต่ตื่นน้ำใหม่ทันมากินไปเนาะ หลังนี้ครับ หมูบอีกแล้วพี่น้อง มีลุ้น มีลุ้นครับผม มีลุ้น เบิ่งกันนะ ปลาอิหยังนอ คือเกี่ยวกอเขาคักแท้นอ ย่านแม่นปลาไหลอีกอยู่เด้อครับ ผมว่า เดี๋ยวลุ้นกันครับ อยู่บ่อยู่ โอ้ย พันดีแท้นอ เดี๋ยวครับ อ๋อ ปลาไหลคือเก่าครับพี่น้อง หุ่นเดียวกันหมดเลยทั้งสามตัว แต้มที่สามครับ สำหรับปลาไหลเช้านี้ เมื่อคืนบ่ค่อยมีปลาไหลเลยครับ เมื่อคืนได้ปลาดุก ปลาเข็ง แต่บ่ได้ถ่ายครับ เอา ปลาไหลก็แซ่บคือกันล่ะครับ แผ่ตากแดดเอียบดีๆ ไว้ถ้าทอดถ้าปิ้งครับ แซ่บครับ เก็บผลงาน เช้านี้ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอได้ป่นได้แจ่วส่ำนี้ครับ หากินตามวิถีอิสานไปจั่งซี้ล่ะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ